สวัสดีค่ะดิฉันศาสตราจารย์พลพลตำรวจตรีหญิงพัชรา สินลอยมา ผู้บริหารศูนย์กลางองค์ความรู้ต้นแบบ ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะ ดิฉันในฐานะผู้บริหารศูนย์ โดยได้รับทุนวิจัยจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวชนะคะในการพัฒนาศูนย์กลางองค์ความรู้ต้นแบบ ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่ รวมองค์ความรู้ทางด้านยาเสพติดทั้งหมดนะคะรวมถึงเรื่องของการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องของการบำบัดฟื้นฟู และในการช่วยเหลือหรือบริการแก้ปัญหา ยาเสพติดในชุมชนนะคะ เราเป็นมีหน้าที่ในการรวบรวมงานวิจัย ที่มีการวิจัยและได้รับทุนวิจัยนะคะของ แผนงานวิจัยท้าทายไทยนะคะซึ่งมีการดำเนินการมาสามระยะมีงานวิจัยดีๆหลายเรื่องนะคะที่ทุกหน่วยงานหรือประชาชนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเช่นเรื่องของการตรวจสารเสพติดในเส้นผม ค่ะเรื่องการ การ บำบัดฟื้นฟูการสร้างอาชีพ ให้กับคนในชุมชนนะคะคนที่มีปัญหายาเสพติดนะคะการสร้างอาชีพให้กับเด็กและเยาวชน หลังจากที่เขาพ้นนะคะพ้นจากการ แก้ไขปัญหาในศูนย์ฝึกต่างๆ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับชุมชน นะคะตอนนี้เรามีศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญ ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดหรือ ดีเลทฮับด้วยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้จะประกอบด้วยผู้พิพากษาอัยการ และ ในส่วนของ บุคลากรในกระบวนการยุติธรรมคือตำรวจนะคะ แล้วแล้วก็มีประธานชุมชนนะคะสาธารณสุขเหล่านี้เนี่ยจะเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านที่ทำหน้าที่ในการช่วยตอบคำถาม สำหรับศูนย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะสร้างองค์ความรู้นะคะแล้วเราก็มีการประสานกับ นักวิจัยหรือตำรวจหรือผู้บุคลากรในกระบวนการยุติธรรมต่างประเทศมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญสำหรับชุมชนคือโรงเรียน หลักการคิดของศูนย์กลางองค์ความรู้นี่ก็คือ ป้องกันดีกว่าแก้ไข เพราะฉะนั้นการป้องกันหรือแก้ไขปัญหาเด็กนะคะที่ไม่ให้กระทำผิดหรือไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมันต้องแก้ไขตั้งแต่เขายังเด็กอยู่นะคะการให้ความรู้นะคะการ เข้าไปให้ความรู้ของตำรวจนะคะของของที่เราทำอยู่ก็คือศูนย์ ศูนย์กลางความรู้เนี่ยเข้าไปให้ความรู้การฝึกอบรมเด็กในโรงเรียนต่างๆบางบางกลุ่มเนี่ยอยู่ในกลุ่มพื้นที่เสี่ยงนะคะเราก็จะมีการให้ความรู้โดยประสานกับทางโรงเรียน ถ้าโรงเรียนไหนสนใจ ที่จะให้ศูนย์กลางองค์ความรู้ของเราเนี่ยเข้าไปให้ความรู้หรือขออีบุ๊กเผยแพร่ความรู้เหล่านี้เนี่ยทางศูนย์ยินดีค่ะที่จะให้ให้บริการนะคะ แต่เบื้องต้นคงจะขอให้เข้าไปดูในเว็บไซต์ของศูนย์กลางองค์ความรู้ต้นแบบด้านยาเสพติดก่อนนะคะเพื่อจะมีมีอาจจะพูดคุยกับห้องต่างๆนะคะตอนนี้เรามีตำรวจที่เป็นห้องต่างๆอยู่นะคะผู้ปกครองอาจจะมีปัญหาเรื่องยาเสพติด ในหรือประเด็นที่สงสัยเนี่ยก็ขอคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ค่ะเพราะว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่ แนวทางขับเคลื่อนที่เป็นรูปธรรมตอนนี้นะคะ เราเราเน้นเรื่องของการทำสื่อออนไลน์ต่างๆ เรามีสื่อออนไลน์ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok นะคะ YouTube และในเรื่องของ e-book ที่สามารถเผยแพร่ให้กับโรงเรียนต่างๆนะคะ อย่างการตรวจสารเสพติดในเส้นผมเนี่ยเราทำเป็น e-learning ด้วย สามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอนได้ด้วยนะคะ สื่อต่างๆ พิษภัยของยาเสพติดประเภทต่างๆ อันนี้เรามีการเผยแพร่ ท่านสามารถจะแจ้งมาที่ศูนย์นะคะ ขอรับเอกสารประกอบทางสื่อออนไลน์ต่างๆ เหล่านี้ได้ค่ะ เพราะเราจัดทำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ